สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสุขสุขคนนะคะ
สวัสดีเจ้าค่ะสบายดีเจ้าค่ะเพื่อสิออกตะวัดได้พี่น้องเอ้ยนำจากเฮงย่อยเทวสั่นออกข้อนออกล้นหุ่นอะไรก็บ่รู้เจ้าค่ะ
เสร็จอย่าง นำยังเองก็ออกไปแล้ว
มามื้อนี้มาหลายเถื่อหลายทีแล้วเจ้าค่ะเพิ่งมาพ่อป่าปกติมาก็จะเป็นพ่อป่าในอื่น
เหมือนพ่อปลาดุก
พ่อปลาดุกเจ้าค่ะป่าที่นั่งบ่กินเด้นี่
ก็เลยสิปล่อยปลาดุก
How much?
เพิ่นฮู้เรื่องอยู่บ่ <laughs> เฮ้ย สังเกตผู้บ่าวขายปลาดีๆมึงต้องซื้อหลายๆถุง ซื้อถุงเดียวบ่ได้ได้ต้องซื้อหลายๆถุง
โอ้ยป้าเปิดสูงสูงหุ่นดีอะลี
หุ่นก็ดีหน้าตาก็ดีอ่ะ
โอ้ย อย่าให้มันยืนใกล้เท่าเพิ่นสิไข่หัวลูกหัวโขน
<laughs>
ถุงละสองพันบอก
อ่ะบ่เบาเบิดติเจ้
ใจก็จะเหมาเบิร์ดนี่แหละ
นะ เว้าม่วนพร้อมไหน
ถ้าเพิ่นมาส่งนางนะนางก็สิเหมาเบิร์ดนี่
บ่ มาปลาเบิดไปส่งฮอดบ้าน
ป้าไปปล่อยน้ำขอ
ว่าปานบ้านเพิ่นไกล เพิ่นน่ะเพิ่นค้าขายอยู่สิชวนไปปล่อยละ
ซื้อน้ำไปบอก <laughs> อ้าวเฮ้ยก็ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงปล่อยปลารวมน้องชาติที่เราไม่คู่ครองไม่คู่ควร
ปุย รวม เป็นหนองรวมเป็นหนองของไอ้เพิ่นก็เฮ็ดแข่งงานแข่งเรือได้ด้วยนะ
แม่นบอย
เคย แต่หลายปีมาแล้ว แต่ว่า พอเฮ็ดแล้วมีปรากฏการณ์เด้
อาแม่นบอย
น้ำท่วมเบิดเท่านี้
อ้าวเพิ่นแสดงว่าเพิ่นบ่บ่มากนะ
เออน้ำฝนตกมื้องานพระธาตุพลฝนก็ตกน้ำก็
น้ำจะท่วมบ่
เต็มเบิดแถวไหนนอกไหนานี่ท่วมเบิด
ป่าออกเบิด
เขาเฮ็ดปีเดียวแล้วก็บ่ได้เฮ็ดอีกเลย
สาธุเด้อผู้ขาปล่อยเจ้าก็ต่างคนต่างไปต่างอยู่เด้อใหญ่วาย
ดีแต่ว่านางบ่กินปลาดุกพี่น้อง
ปล่อย ปล่อยแล้วก็ จงให้พรผู้ขาเด้อให้ผู้ขามีแต่ความสุขความเจริญ
เฮ้ยเงิน
มีแต่คนหักคนหอมอย่าได้มีคนเกลียดคนสร้างผู้ขาเถิ
YouTube ก็ปังๆนะคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านนะคะ
นโศกมีลาภเจ้าค่ะ ยอดวิวปังปังปริเยคนติดตามเป็นแสนเป็นล้าน สนั่นพ่อเรื่องผัวบ่เว้า บ่เอาค่ะ
<laughs> แม่ค้าจะตื่นเสียง
กินอีหยังเฮ้ย กินอะไรดีเจ้าคะ
คิดอะไรคะ
ปลาซีเดี๋ยวคน
ปิ๊กไปยัง ปรากฏ
ปรากฏว่าปลาเซ อยากกินปิ้งไก่นะ
อาจจะกินกระสัง
ปิ้งตับก็บ่มีบอก ไปซื้อร้านอื่นนะ
ไปลูกไปเมื่อเบิ่งมื้อจังหวัด
เอายังค่อยเอาต่ำบ่ นี่แหละกับปิ้งไก่
มีตำยังที่จะกิน
จำเพื่อ
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีเทื่อนนี้นะครับ เฮ็ดบุญแล้วก็มากินข้าวจ้า
นิ้วหน้า
กับบ่มุมส้มตำคือเก่า แถวนี้คือมีแต่ขนมจีนส้มตำนั่นแหละ แล้วก็พูด ยัง
ส้มตำกับปิ้งไก่จ้ะ
อาหารตามสั่งยังบ่มี เปิดขายอาหารตามสั่งก็ขายดีประจักษ์
อาหารตามสั่งมีคนมาตั้ง
เมื่อก่อนร้านอาหารแถวนี้ก็หลายหลายเลย ซุมื้อบ่ค่อยปานใดเนาะ
เป็นโซนเลยเด็กแต่ก่อนมันจะเป็นโซนเนาะมันจะเป็นร้านอาหารเนาะ
แม่น
ก็ง่ายนี่
ค่าที่แพงบ่คนบ่หลาย
แต่ก่อนสิมีร้านอาหารเต็ม
ทำไมมาเช่าที่ขายทั้งเดือขายนะ
มันอาจจะแวะกินบ้านบ้านด่าน ร้านมันแซ่บอะ
แม่นบ่
บ่แพงครับ ในไอ้ในไอ้บอลฉันแวะแลกเงินมาลืมเล่า
แม่นได้ก็มากินเนี่ยมามาพี่น้องกินกันเด้อค่ะ
เจอส้มตำแซ่บอยู่
มันเลิกไอ้ายทั้งผู้ทั้งหลายที่มาพระราชพูดแล้วกลับก่อนนะคะ แล้วไปนั่งกินข้าวน้ำ
มันเปล่าเป็นทิปมือเดียว
เพิ่นก็ฟ้าวแม่นนะเพื่อไปมามันค่ำเนาะ
มันใช้เวลา มันมันมันสิเป็นทัวร์นะพี่น้องเป็นทัวร์แบบว่า
พาไปพากลับ
ทัวร์มาไหว้พระธาตุโพธิ์มาไหว้พระธาตุไอ้ห้างโดยตรงอะทัวร์ไอ้เขาเอิ้นว่าหนึ่งวันใน ทัวร์หนึ่งมื้อบ่
มาหอดปุ๊บก็
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นไอ้สองวันหนึ่งคืนเนี่ยทัวร์หนึ่งมื้อเดียว
มาหอดปุ๊บก็กลับปั๊บเนาะ
ไปเช้าเย็นกลับมันสินะ
อืม
คือมาพามาพามาไหว้พระโดยตรง
มาแล้วก็เห็นเมาเห็ดบ่ เมาเห็ดเมื่อบ่
แม่น ที่จริงอ่ะ ในความคิดฉันใช่ว่าเขาสิว่าแวะพระธาตุไอ้ห้างก่อน แต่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 กลับมาพระธาตุพลทำไปพระธาตุไอ้ห้าง
อันนี้ประมาณนี้ก่อนเขาก็มาบ่ทันเนาะอืม
อันนี้เขาลงมาพี่ก่อน
ก็เลยมาบ่ทัน
ที่จริง ข้ามด่านมามากับพระธาตุไอ้ห้างจากด่านกับบริไกล
ที่จริงต้องไปพุ่นก่อน
ในความคิดทำไม บอกความคิดเรามาพี่ก่อนแล้วไปพูดอะไรว่ามันค่ำแล้วก็จะได้แวะได้แล้วก็กลับเลยเหรอ มาทางไกลก่อน
มาตัวนี้เอาเข้าให้บอกพี่ แต่มาคือว่า
แต่มันค่อยกินเนื้อกินเนื้อ
กินแตะกับ
เออ ความไกลจากพระธาตุโพนหาด่านนี่พี่น้อง ถ้ากำหนดมัน มันฮอดฮอดบ่ฮอดร้อยนะ มันเจ็ดสิบ ห้าหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ หกเจ็ดสิบกิโลนี่แหละคิดว่านะ
จากนี้ไปบ่
พูดถึงว่า ถ้าแบบ เอฟ ซี สิมาแล้วมันก็
เนาะบ่ไกล
แต่นี่มันค่าโควิดซื่อๆแต่แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยรถตู้จอดเต็มอยู่นี่มีแต่รถตู้ไทยทั้งนั้นพี่น้องทัวร์ไทยเพิ่นมาไหว้นะ เพิ่นมาบนไว้เพิ่นแล้วก็มาแก้บนนะ แต่ที่กุม
สัดส่วนมากนะมารอบหนึ่งต้องได้มารอบสองนะคะ เนาะ
บ่มาขอไว้เด้อ
มาขอไหว้นะต้องได้มาแก้นะคะ
เจ้ามาขอไว้
ไม่ช้าก็เร็วแค่นั้น
แต่ว่า เอฟ ซี ที่มาเพิ่นก็มาแก้กัน มาแก้บน
ได้ก็อาจจะลอยหรือบ่ลอยก็มันก็
ก็มีมา
มาหยัง
มา
เออ
หมา
มา
มา
มาใช่
เป็นเรื่องปะ
โอ้ยฉันมาอย่างไรแกก็เห็น
มาเขาเจ้าที่แทนเนาะ
กินแบบนี้แหละพอดีเนาะกินอิ่มบ่เบิดเงินหลายเพราะ ปิ้งไก่ซอกปิ้งกระตำหุ่งโคกเดียวจะอิ่มเสยของเศร้ากินแกงเฮ็ดละค่ะ
จังซี่แหละพี่น้อง มีหมู่ดีอย่าง ยามบ่มีเงินเนาะ
กินไป
มีคนละสิบพันห้าพันกีบไปกินน่ะ
ก็ออกไป
ออกกันก็อิ่มเด้อฮะ
เอาไปคนเดียวกับเพื่อน
มาบ่เดียวนะคะเงินบ่พอซื้อกับข้าวนะคะอืม
เบิด
นั่นจากเจอมลาสบุมีบ้า
เอาบ่ถึงหว่า
<laughs> แต่ช่วงนี้ตอบอยู่ไหน
ตอบเม่นบ่
แม่นบ่
ตอบทุกเม่นจ้ะค่ะ
<laughs> ความหมายว่าจดตอบ <laughs> ความหมายว่าบ่ค่อยมี
หืม
<laughs> ภาระหลายเห็นดิ
อืม
จ่ายค่าเหตุเพื่อนเจ้าใจนี่หลายเงินเบิด
มันจะแนวสร้าง
นี่แต่แนวสร้าง
พอแล้วค่ะฉันหยุดแล้วนะคะ
พอแล้ว ล้างนั้นแล้วเราก็พอแล้ว ง่ายขึ้นอยู่หรือเปล่า
ฮะ
เบิดไปอยู่
มันจะพอข้าวเราคนละ เกิดไปอยู่ มันสำคัญขึ้นไปอยู่
เขาไปเล็กน้อยเขาใหญ่แล้ว
ทุกบ้านก็จะไปซิมาอยู่
เสร็จแล้วเป็นว่า
<laughs> บ่มีคนอยู่
กว้างกับกว้างเห็นแล้วว่าถ่ายคลิปยังเห็นถ่ายคลิปอยู่เทียงหน้าหลังเก่าอยู่เพราะว่ามันเคยอบอุ่นมันชิน
มันเย็นหรือว่ามันสบาย
มันชินกับบ่อนเก่าอะนะ
เขาอยู่นะฮะ
ความเคยชินเฮ้ย ไปไปกับตะแมะขึ้นแล้วก็แล้ว
เนาะ
ขนาดพระเจ้าเที่ยงเข้ามายังบ่หนี
อืม
บ่ยอมหนีบ่
อืมพระเจ้าเที่ยงเข้ามายังดึกนะฮะ
ความเคยชิน
ที่จริงมันขึ้นไปอยู่ได้แล้ว
ได้
แมน บ่อนกว้างมันพักขึ้นไปอยู่แบบว่า <laughs> บ่อนแบบว่าแง่ก็ตอนแรกก็ว่าแห่งก็อบอุ่น มันเป็นความเคยชินแหละ ใส่หญ้าไปล้างนั่นเลยก็แปลกๆจะได้บ่รู้แบบเราไปหาหญ้าไปยังแปลกๆเขายังบ่ชินน่ะนะ
แต่ขนาดขึ้นบ้านเท่าไรยังไม่ได้แว่ แปดพุดแปดพุด
นาน พระเจ้ากำลังตั้งตลาด แสดงว่าฝนตกเลย
มื้อนี้มื้อตลาดได้พี่น้องมั้ย
วันนี้
ตลาดนัด
วันนี้
วันพุธบอก
ปกติตลาดอันนี้วันพฤหัส
แม่นบอก
พาฮัทเหมือน
เออวันพฤหัส
มันพุดมันขึ้น
เกือบถูก หวยลาวบอกมื้อเนาะหวยลาว
ขึ้น
ฝันหรือยังหวยไทยน่ะ
ไม่ได้ไปที่เท่าไหร่
อืม
มันวันสิบสาม
อืม
สิบสามสิบสี่มัน
อืม
ต้องบอกพี่น้องก่อน
มาลองเกินๆไว้ลองเกินๆไว้
เพิ่นกำลังจ้องแฮวอยู่
ต้องบอกเพิ่นไว้ก่อนประมาณสองสามมื้อมันจัง
อืม
จะสิซื้อทันบอกมือมือมันโหลดมันซื้อบ่ทัน แต่ว่า
พอเราอ่านเบิดบ่
แต่ว่ากา
ท่านเกินเกินนะ
บ่แม่นเสมอไปพี่น้องเอ้ย ซื้อเลขซื้อเบอร์เนาะมันก็ต้องมีถือมีบ่ถือพี่น้องเอ้ยใครบ่ถือก็จะว่ากันนะพี่น้อง แต่แต่คันถือก็ดีใจนำ พอล่าเคยบอกแม่นสามงวดแล้วก็บ่บอกแล้วก็บ่บ่ถือเลย
ซื้อเลขได้สักกระดาษเจ้าค่ะ
สื่อสาร
ไม่เซิงกันค่ะ
<laughs> เขาใช้ผลประโยชน์อย่างอื่นแน่ บางคนซื้อแต่เป็นหนี้เป็นสินจนบ่มีเลย จนล้มละลายก็มีได้
เนาะ
อีหลีเลย คือว่าละคนมักเกล็ด
ซื้อบ่พันก็บ่มี
เอาสิเว้าก็บ่เว้าเกินๆเพราะว่า
โอ้ยเล่นตรงควักข่อยอยู่ นี่นี่ตรงควักข่อยอยู่นี่
เด่นน่ะเนาะควักแล้วควักอีก
บ่แม่นตัวนี้บ่จัก เฮ้อ บ่แม่นตัวนี้บ่จักนี่มัน
สิบเอ็ดห้าเอ็ดเก้าเอ็ดบ่คะ
<laughs> แต่อย่างคือมายืนเป่า บัดเอาข้าวให้กินแล้วบ่กิน
จะออกแรงหรือบ่ เด็กไก่เนาะ
เด็กไก่
เก้าแปดหกแปด
สองแปดหกแปด
สองหู
สองหูหนึ่งบนล่าง
ซื้อง่ายเลย
ขั้นบ่อันเลย เนี่ยอะไรเป็นอันหลายกว่า บอก
สองแปดหกแปดแล้วคะ
ก็มานี่นะค่อยนำเหล็กเวียดมันบ่ออก พยายามไปออกใช้อีกแล้ว
งวดที่แล้วสี่สองก็ถูกนะคะ
ถ้ามันถ้าน้ำเวียดแล้วมันบอกมันช่วงมามันจะไปไปไปไทยมันบอก
แม่น
อืมคุณแล้วเจ้าค่ะมาเล่นไปไทยแล้วค่ะ มันบินไปไทยแล้วพี่น้อง คารัดเอารถ
งวดงวดที่แล้วกับแบบเพิ่นบอกไว้ก่อนหวยออกสองมื้อเนาะสองหรือสาม
บอกไว้ก่อนสามมื้อ
สามมื้อ แต่การยังมี เอฟ ซี ถือนำหลายคนอยู่เลยเพิ่นจับมันได้
จับจ้องบ่
เห็น
อย่าบอกคือแป๊บบัดนี้ บอกแล้วคันบ่ได้อัน <laughs> ค่าคู่เลยอย่าบอกคือแบบนี้
<laughs> บอกว่าเออเอาสิทำกาแล้ว
บัดถือไปอยากได้ค่าคู่นะพี่น้อง
อืม
บัดบ่ถือก็ขาถิ่มแต่ว่า
ตัวให้เสียเงินไปว่าอีกบ่
ทราบหรอครับว่าดัง ถ้าบอกดังคือแม่น้ำหนึ่งก็รับนะครับสินำปิดปาก บอกแม่นหลายอะไร
เห็นตีนอืม ยากอืม
มันก็เป็นบางเทื่อ เทื่อคิ้วมันก็คิ้ว
แซ่บๆจ้ากินข้าวเหนียวกับเส้นข้าวปุ้นนะคะเลิศไหมคะ ตำซั่วจ้ะค่ะ
จุดหน่อยเอง บอกถึงดูแลจะได้เปิดสำนักกันเลย เปิดสำนักเป็นทรงเหรอ ทรงหวยแป๊บ
แต่ก็เอามาอันนี้พะละมีหมอนะหมอดูหมอเดาบ่มีนะ
ในเบิ่งเออ อยู่พังพุ่นบ่
บ่ไหม แต่ก็อยู่แถวนี้เนาะ
เคยมาเบิ่งอยู่
หมอไพ่
ทักหลายพวกเลยบ่ ทักไปบ้างมีแต่แนวเสียเงิน
ปิ้งไก่กับเจ้าหัวกับ ไม่อยากหัวมันดิแต่บ่มักหัว
เอฟ ซี ทักมาถามแบบ เซโนปิ้งเซโนปิ้งไก่ไอ้ร้านไหนแซ่บ เขาก็บอกค่อยได้ไปกินดุเนาะขับไปก็ได้กินแก่ไปกะมีแต่ร้านเจ๊ขาวว่าเพิ่นรู้จักกับเพิ่นนะ แต่เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี เฮาเฮาก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นก็เลยแบบว่า
สองสามคนอยู่แถวนั้น
ไปเอาเป๊ปซี่มาให้ได้เลยนี่น่ะ
เบิดอีกแล้ว
อีกขวดนึง
น้ำปลาบ่ครับหนู
บอกนะเอาไป
ส้มตำนัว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 ส้มสื่อส้มตำ
นอกนอกประเด็นนะ
ข้าวต้มปลาแดกใส่ซา
เอาอยู่แล้ว
แม่นบ่
สูตรสูตรนางอันนั้นได้เฮ้ยเจยังก็ติ๊กตอกบ่ยังก็ ติ๊งตอง
ตอกไอ้ไอ้
ตักแต๊ก
อืม ได้สิอยู่ท้ายพันใส่ก็
แต่ก็แค่
แต่กาแฟน่ะเห็นเขาใส่กันอยู่ สูตรแอดน้ำปลาร้าใส่กาแฟใส่นะ เธอก็บ่อยากเห็นแบรนด์ปลาร้าขายบ่
ปลาแดกอำมาลากากีบ่คะ
อืม แต่ว่าตีตลาดได้คือไอ้
ตีตลาดแตกคือเขาว่าจังเนาะ
แม่ยังเกาะบ้านเขานิยมกินน่ะ ปลาร้าปรุงอะ ขวดเอี่ยมอะ
ก็มันอ่านชื่อ ไม่รู้ว่ากินก็กินคือกิน
นั่นแหละบ้านเขาน่ะก็ได้นิยมหยังก็นิยมคือกันเบิด
เออ
อันนั้น
นิยมไอ้ ส่วนใหญ่มีแต่ปลาแดก ปลาแดงฟ้าเหลืองของแม่ยังจักอย่างแหละลืมชื่อแล้ว คนลาวนิยมกินกินแต่อันนั้นแหละสู่เฮือน
ซื้อแล้วก็ ซื้อมาไว้ทีละโล
คนลาวเป็นอย่างที่แบบว่า ถ้าได้นิยมแล้วก็สินิยมแบบคือกันเบิดสิบ่ค่อยมีแตกต่างกันเนาะ
แม่นขายขายหยังก็ขายคือกันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือกันจะส่วนมากแบบนี้นะ
มันได้เสื้อ เสื้อผ้าคือกัน แม่น เสื้อผ้าคันได้ฮิตแบบใดก็ฮิตคือกัน คันว่าผู้ชายกับผู้บ่าวส่วนนี้ก็ฮิตเสื้อทหารกัน ไปงานใดกันมีแต่เสื้อลายทหารเบิดงานค่ะ บ่ได้เห็นลายอื่นเลยค่ะ
เป็นแก๊งเป็นทีมทั่ว
แม่น เป็นแนวนี้
เฮ้อนะเฮ้อน้ำกัน
เฮ้อ เขาถึงว่าเขาลงทุนถูกทางรวยไว บ้านเฮาน่ะ
แบบว่าไปไปไปน้ำไก่น้ำไหนเนาะ
แต่ราคาบัดนี้ก็สิได้อำลาพาจากนะครับกินอิ่มแล้วก็พากันมื้อ มาหา เอฟ ซี ก็บ่ได้พ้อเพิ่นว่าเพิ่นเป็นทริปมื้อเดียวเพิ่นพาวว่ามันจำกัดเวลาแล้วครับจังซี่แหละพี่น้องเฮาไปเฮาไปในการไปเที่ยวเป็นทัวร์มันสิเวลาเขาสิจำกัด เขาสิกำหนดเวลาว่าเท่านี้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 คันเฮาไปเป็นทัวร์ทัวร์เที่ยวแต่ว่าคันเฮาไปกันเองมันก็อิสระอยากเฮ็ดหยังก็ จริงๆเนาะมันก็สิดีกว่า
ทำไมเองเขาบอกฮู้เขาไปแล้ว ทำไปเขา
โอเคจ้าพี่น้องค่ะสบายดีจ้า
มันว่าชัว
คืออยู่ไทยแล้วเราไปเที่ยวทัวร์นะ